โครงการหนึ่งในการให้คือการให้แสงสว่าง แจ้งข่าวถึงพระภิกษุแม่ชีและบุคคลทั่วไป เข้าร่วมคัดกรองตาต้อกระจก หากพบเป็นผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์ จะได้เข้ารับการผ่าตัดเปลี่ยนเลนส์ต้อกระจก รวมทั้งหมด หนึ่งร้อย ดวงตาโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ไม่จำเป็นต้องรอคิว ในวันเสาร์ที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มูลนิธิพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต จรัญสนิทวงศ์ สามสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่มูลนิธิพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตจรัญสนิทวงศ์ สามสิบเจ็ด กรุงเทพมหานคร หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สอง สอง เจ็ด ห้า สอง และ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า สี่ หก เก้า หนึ่ง ห้า